สวัสดีครับทุกคนอยู่กับปั๊บไปกับปั๊บครับ ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่ถนนทรงวาดครับ โดยเป้าหมายในวันนี้เนาะเราก็จะมาทานกันที่ร้านอุไรห่านพะโล้นั่นเองครับ หลายๆคนน่าจะสงสัยว่าทำไมเมืองไทยเราไม่มีห่านย่างเนาะเหมือนที่ฮ่องกงหรืออะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับใครรู้ช่วยบอกหน่อย เคยคุยกับพนักงานที่ร้านที่เขาขายห่านย่างเนาะ เขาก็บอกว่าที่เมืองไทยทำไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าคุณภาพการเลี้ยงนู่นนี่นะอะไรเงี้ยมันมันไม่ถึง อันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงยังไงเนาะก็ถ้าใครรู้ข้อมูลยังไงก็แชร์บอกกันนิดนึงแต่ว่าวันนี้เราจะมาทานห่านพะโล้กันที่ร้านอุไรซึ่งเป็นหนึ่งในร้านชื่อดังเลยครับ สำหรับถนนทรงวาดแล้วก็หลายๆคนที่เขาบอกนะร้านนี้เปิดมาแบบห้าสิบปีเจ็ดสิบปี ขายกันมาแบบเปิดขายแค่วันละ สามสี่ ชั่วโมงหมดแล้ว สำหรับใครที่มาจุดจอดรถมีสองจุดถ้าเข้ามาในถนนทรงวาดแล้วนะครับ ก่อนถึงร้านมีจุดหนึ่งเป็นเหมือนคล้ายๆศาลเจ้าแล้วก็เลยร้านไป ตรงตึกที่วาดรูปช้างนะครับกับหัวตรงนั้นก็คือลานจอดเหมือนกันก็เอารถเข้าไปจอดตรงนั้นได้แล้วก็เดินย้อนกลับมานิดเดียวแต่อันเนี้ยแนะนำว่าถ้าจะมาจองมาก่อน ซึ่งผมโทรมาจองไปละนะครับแต่จองได้แต่อาหารนะไม่ได้จองโต๊ะได้เพราะคุณป้าแกบอกจองโต๊ะไม่ได้ อ่ะตอนนี้เรามาถึงที่หน้าร้านแล้วครับ นี่ฮะสองสองที่ครับ อันนี้คนไม่เต็มมาก โอเคถือว่าวันนี้โชคดีคนไม่เยอะมาก นี่ครับนี่คือดูหน้าร้าน เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะ สมชื่อหรือเปล่า อันนี้คือหน้าตาเมนูนะครับอุไรห่านพะโล้เนาะ มีไซส์เล็กสองร้อยห้าสิบ medium สี่ร้อยแล้วก็ไซส์ใหญ่แปดร้อยนะครับซุปเจ็ดสิบข้าวสิบบาท อ่าประมาณนี้นี่คือตัวเมนู นะตอนนี้ก็อันนี้ครับ ปีกที่เราสั่งไว้อันนี้คือเราสั่งไว้คู่ละแปดสิบบาทเนาะเราสั่งปีกไว้สองคู่ นะครับคือตัวปีกแล้วก็แกงจืดเห็นเขาบอกชื่อแกงจืดจิงจูฉ่ายเนาะ ขอบคุณครับ ชื่อแกงจืดจิงจูฉ่ายถ้วยนี้เจ็ดสิบบาทแล้วก็นี่ครับห่านไซส์สี่ร้อยบาทไซส์ประมาณนี้เลยเทียบกับมือผม อย่างนี้ ไซส์ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาลองกันที่ตัวเนื้อห่านกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนุ่มๆนุ่มๆชุ่มๆน้ำ นี่คือเนื้อห่านนะ อืม น้ำมีความ เค็มๆหอมๆตัวเนื้อห่านก็แบบนุ่มเลยครับนุ่มไม่มีกลิ่นแบบ ที่ไม่พึงประสงค์ใดๆหอม ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองจิ้มน้ำจิ้มกัน น้ำจิ้มมันนี้ส้มๆนะ น้ำจิ้มมีความ เปรี้ยวนิดๆเผ็ดหน่อยๆเผ็ดไม่มากครับเปรี้ยวเหมือนมาช่วยตัดเลี่ยนแล้วก็ช่วยเสริมรส ของห่านขึ้นมาซึ่ง ดีดี เดี๋ยวเรามาลองอันนี้ของนี่หน่อยนะ แล้วก็แกงจืดจิงจูฉ่าย รสก็จะ เชงเชง เชงเชงแบบ ว่าไงดีอะ <laughs> รสมันเชงเชงแบบกินสบายๆซดง่ายๆดีครับแล้วก็มีหมูมีผักมีอะไรอย่างเงี้ย โอเคไปเดี๋ยวเราไป กินกันอีก ขอบคุณครับ มีเลือดด้วย เลือดห่านเหรอ
ก็น่าจะใช่ไหมคะ
น่าต้องเลือดห่านมากกว่า หรืออยากได้ chili oil เลยอะ chili oil อีกแล้ว
พี่เอาเนื้อเลย
อืม ไอหมีก็ชอบแดกไอหมี ตัวปีกไม่ได้ ไม่ได้แบบร่อนละมุนเหมือนบางร้านนะแต่ว่าก็มี มีความอร่อยแล้วก็ได้ได้ดูดได้แบบแทะกัดอะไรเงี้ยก็โอเคนะได้อยู่ได้อยู่ อุไรห่านพะโล้ถนนทรงวาดตอนนี้ก็ทานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทั้งหมดหกร้อยหกสิบบาท ก็อยากจะบอกว่ามาเถอะ ต้องมาต้องลองของเขาดีจริงครับอร่อยจริงๆติดใจเลยคุณภรรยาก็ติดใจด้วยเหมือนกัน
ใช่อร่อย
อร่อยมากเดี๋ยวไว้วันหลัง มาใหม่ ตอนเรามาเราก็เอ๊ะทำไมคนไม่ค่อยมีเลยคนน้อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ระหว่างที่นั่งทานไปได้แป๊บเดียว นะครับพอใกล้ๆสิบเอ็ดโมง หูคนมาเต็มเลย นะครับคนมายืนรอแบบกดดันยืนกันแบบแน่นหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยครับแสดงว่าอ่ะเขาก็ยังดังอยู่เนาะเพราะฉะนั้นใครที่จะมาก็แนะนำว่าสัก สิบโมงไม่เกินสิบโมงครึ่งมาตั้งแต่ร้านเปิดไปเลยผมว่าโอเคอยู่แล้วก็ตรงนี้ครับนี่คือที่จอดรถอีกที่หนึ่ง ที่ตอนแรกอยากจะแนะนำคือตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ก็จะเต็มบ่อยเหมือนกัน ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ ขนมจีบนะครับ ร้านหนึ่งคุณภรรยาอยากทานเดี๋ยวจะเดินไปดูกันตรง แถวๆนี้แหละเดินอีกประมาณห้านาทีจากร้านห่านนะครับเดินย้อนขึ้นไปทางต้นถนน ก็ ครบถ้วนจากถนนทรงวาดครับเรามาถึงเนาะเราก็ไปทานห่าน นะครับห่านพะโล้ห่านพะโล้เสร็จเราก็เดินไปซื้อขนมจีบ นะครับขนมจีบเสร็จแล้วเราก็เดินย้อนกลับมาแล้วเราก็มานั่งทานกาแฟกับขนม ที่ Pink Rabbit นะครับก็ ครบถ้วนอิ่มสบายท้องจะบอกว่าแนะนำทุกร้านเลยวันนี้ที่มาทานนะครับตั้งแต่ห่านพะโล้เอ่อของ อุไรก็อร่อยมากนะครับแล้วก็ขนมจีบตรงต้นถนนทรงวาดเนี่ย ด้านซ้ายมือหน้าเซเว่น นะครับจำชื่อไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวขึ้นให้ดู นะครับอันนี้อร่อยแนะนำเลยมีสองอันมีจีบกุ้งกับจีบหมูอร่อยทั้งคู่แนะนำห้ามพลาดนะครับ ก็ เราก็เดินมาอีกหน่อยก็ Pink Rabbit เป็นร้านกาแฟผมก็ทาน dirty คุณภรรยาทานน้ำแตงโมปั่น ซึ่งน้ำแตงโมปั่น ดีอยู่นะ ไม่เหมือน ค่อนข้างแบบสดชื่นอ่ะค่อนข้างแบบธรรมชาติไม่ได้ปรุงหวานเพิ่มไม่ได้ใส่น้ำแดงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความอร่อยในตัวมันแล้วแตงโมก็ดีด้วย นะครับแล้วก็ผมก็ทานเบิร์น เอ่อชีสเค้กหน้าไหม้ก็อร่อย นะครับ ราคาก็แรงประมาณหนึ่งสี่ร้อยหกสิบห้าบาท น้ำสองเค้กหนึ่ง ครับตอนนี้ก็อันนี้คือที่จอดรถ ที่เรามาวันนี้อันนี้เลยที่มีรูปช้าง นะครับขับเข้ามา รับเฉพาะเงินสดรถเก๋งสี่สิบบาทต่อชั่วโมงนะครับ เสร็จชั่วโมงคิดเป็นหนึ่งชั่วโมงเนาะรถบรรทุกห้าสิบบาทเนี่ยดูช้างตัวนี้ไว้ มาทรงวาดก็จอดตามนี้ ไปเดี๋ยวเรา จบคลิปกันแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปกับปั๊บด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย